เลขเด็ดม้านำโชคมาแล้วนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบเปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ ม้านำโชคนะคะ เลขเด็ดตระกูลม้านะคะ ที่ช่อง 3A นำมาฝากให้ท่านผู้ชมรับชมทุกงวดเลยนะคะ เป็นเลขเด็ดสำนักดังมาแรงทุกงวดนะคะงวดนี้นะคะเขาให้เลขอะไรมาบ้างเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดม้านำโชคนะคะ งวดนี้นะคะ ด้านบนนะคะเขาให้เด่นมาคือ 1 5 แล้วก็ 7 นะคะ เน้นๆไปที่ 1 กับ 5 นะคะ มี 13 18 53 58 นะคะ นี่คือด้านบนของม้านำโชคนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ เขาให้ 3 ตัวเน้นๆมานะคะ คือ 3 แล้วก็ 6 แล้วก็ 9 นะคะ เด่นตัวนี้นะคะ เด่นๆของเขาก็คือ 6 กับ 9 นะคะ มี 6 3 6 5 นะคะ ส่วนเด่น 9 คือ 9 3 9 5 นะคะ นี่คือชุดเด็ดของม้านำโชคนะคะ ทั้งบนทั้งล่างมาครบนะคะ เลขเด็ดท่านชอบตัวไหนก็พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะ เป็นเลขเด็ดสำนักดังในหนึ่งของตระกูลม้านะคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ